อ่านี่งามๆนี่ ป้ามีแต่ตัวงามๆเนาะ เป็นช่อเป็นช่อ
ไม่ไกลพาหุรัตน์อะ
นี่ดอกบัวก็งามงาม
พาหุรัตน์ต้องนั่งอีก
มีแต่ดอกงามๆมันได้ชื่อให้แน่ๆงามๆนี่ดอกบัวนั่น โอ้นี่งามเลยทุกคน สวยมากคันมาเบ่ง
ถ้าเธอเธอยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> พี่ก็ว่าทำไมเธอยังอยู่
ยัง มายังไม่ได้ไปที่ไหนอยู่
พี่ก็ว่าเธอถึงพักถึงบ้านพักแล้ว
ยังยังไม่ได้ออกไปใช้อยู่ยังวนอยู่ได้ดีอยู่
enjoy enjoy
จ้า สบายซิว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 
เจอกันนะ
ค่ะโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยจ้าจ้า สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็เบิ่งผู้แล้วแล้วเราก็สิไปนู่นไปที่ตลาด หาทางกลับก่อนเด้อทุกคน สบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อ คนหลายหลายทุกคน ป้าหาทางกลับบ้านแล้วทีนี้ อู้ คนหลายแฮง นี่ เต็มสะพานเลย อู้น ว้า แล้วกันยังจือเฮาชุมาเฉยเนาะ <laughs> อ่าทุกคนพอออกมาจาก เอ่อสะพานพุทธ มาเบิ่งบินโดมไปเบอร์เบิ่งผู้แล้วพอหลังไหลกันเมื่อแล้วบัดนี้ทุกคน ว้า แล้วนายสิจอดรถแถวนี้บ่จัก อู้ทุกคนคนหลายอีหลี ป้า โคตรหลายหลาย โอ้โห แทบจะไม่มีที่จะเดิน ป้าทุกคนอยู่ที่ตลาด ปากคลองตลาดเด้อทุกคนตลาดดอกไม้นะ คนหลายทุกคนกำลังเบิ่งคู่กันแล้ว กลับกันแล้วทีนี้ คนหลายเลยเนาะ ป้าพอได้ต้องการดอกไม้ละมาที่นี่เด้อทุกคน งามงามเลยมื้อนี้ก็เป็นวันผ่าเนาะ วันศุกร์ วันที่ห้าธันวาคมหกแปดนะคะ ป้า ตลาดดอกไม้ อู้มีแต่อันงามๆดิ อู้
ซื้อดอกไม้ให้แหน่จักจักดอก
เอาติให้
ซื้อให้แหน่
ให้หัวหน้าติซื้อให้
บ่นะเจ้านี่ซื้อ
อยากได้จักดอก
ให้ได้จักดอกหนึ่ง
เอาน้อยแท้ เอาน้อยแท้ ป้ามีแต่งามๆเนาะเธอเนาะ สิบห้าบาทคือถูกแท้เนาะมีแต่ตัวถูกๆวะ
ว่าทางอยู่ข้างอยู่ปัญหามันจอด
ใช่หนัก
เอาเจ้าก็โทรหามัน
โทรหาหน่อยเธอโทรหาเลยอ๋อทุกคนนี่ดอกอันนี้งามดีเป็นอยู่คืออัน
ไปเรียนข้างหน้า
ปกติเราอยู่พุ่นเราสิจอดอยู่หั่น
อยู่ฟังพุ่น
นี่จอดเอาบ่อนเฮามาบ่เจ้าพาข้าม
มาทานบ่มีหม้องจอด
จักแหลมีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นงามหมดทั้งดำ
นี่คนก็รอ
เสื้อขาวเสื้อดำงามหมด
<laughs> เสื้อขาวเสื้อดำก็งามอันนี้ก็งามแล้วเนาะที่หนึ่งเลยเลยนี่เนาะโอ้มีแต่ดอกดาวเรืองงามมาเลย
แล้วก็ดอกไม้ซื้อให้ดาวเรือง
เราอยากได้เอาซื้อแล้วเนี่ยเราบอกอยู่ <laughs> อ่านี่งามงามนี่ป้ามีแต่ตัวงามๆเนาะเป็นช่อเป็นช่อ
ใกล้เขา
นี่ดอกบัวก็งามงาม
ต้องนั่งอีก
มีแต่ดอกงามๆมันได้ชื่อให้แน่ๆงามๆนี่ดอกบัวนั่น
อยากได้ดอกบัว
อยากได้ดอกบัวเลยอยากได้นะ
อยากได้ดอกบัวว้าวอยากได้ดอกบัวอะไรคิดเห็นนั่นนั่งอาเยม
ฮะ <laughs> เราถีบลงเลยบ่ไอ้แย้มอยากได้ดอกบัวอ๋อเขาจะเห็นแบบนี้เนาะป๊าดฟังนั่นก็เต็มเลยทุกคนโอ้ป้าตลาดส่งมีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกสวยๆบ่ได้แพงเนาะคนทุกคนถูกๆเนาะถูกมากถูกมากค่ะแอร์แล้ววะพ่อใหญ่เนี่ยแอร์มาใส่ป้าเพราะว่าหลายคนก็หลายหลายมันเป็นตลาดสดเลยเนาะผู้ใดมาก็ซื้อกันกลับบ้านไปไหว้พระมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะทุกคนเขาเจ้าก็มาไหว้ซื้อของไปไหว้กันพวกเขาเจ้าถ่ารถเมล์กันเต็มเลยบ่ทุกคนโอ้ มีหลากหลายรูปแบบ โอ้ นี่งามเลยทุกคน สวยมาก คันมาเบ่ง ขันมาเบง ขันมาเบงบ่แม่นแล้วอยู่แถวพุ่นติโอ้ มีทุกอย่าง ผักก็มีเนาะ เป็นตลาดสดเนาะ ผักก็มี มีทุกอย่างเลย ขายเป็น ขายเป็น เป็นถุงเป็นถุงเลย มีแต่ต่างชาติหลายหลาย เบิ่งผู้กันแล้วก็เมือกันบัดนี้กลับห้องกันทุกคน เพื่อจะหารถได้บัดทีนี้ฝั่งนี้เป็นตลาดกับข้าวผักเนาะ โอ้ฝรั่งซื้อหมักเล่นบ่ซื้อหมักเล่นไปตำกินบักหุ่งบ่เนาะแต่ละคนนี่ทุกคนมาฮอดพี่เลยป้าเหมือนเหมือนตลาดกลางคืนเนาะแล้วได้ก็จะเอาไปส่งมาส่งเป็นโหลดเป็นโหลดเลย โอเคเลยทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้วันนี้ก็ได้มาเบิ่งผู้เรียบร้อยแล้วแล้วมื้อนี้ก็ได้มาย่างเดินตลาดซื้อของเต็มเลยปลาหมึกปลาหมึกย่าง เจอกันคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่ด้วยนะคะทุกคนมื้อนี้มาเหมาปลาหมึกย่างบ่ได้กินนานแล้ว สวัสดีค่ะ